บริษัท ซีพีแรม จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารพร้อมรับประทาน ให้ความสำคัญในด้านการบริโภคอาหารที่ปลอดภัยของคนไทยทั้งประเทศ ด้วยสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่น้ำจากแม่น้ำชีท่วมสูงประมาณ 1-3 เมตร ผู้บริหารและพนักงานจิตสาธารณะ บริษัท ซีพีแรม จำกัด จากสำนักงานใหญ่และขอนแก่น เร่งลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือและส่งกำลังใจผ่านการส่งต่ออาหารปรุงสุกในบรรจุภัณฑ์ปิดผนึกภายใต้แนวคิด ซีพีแรม เคียงข้างคนไทย ห่วงใยไม่ห่าง ส่งมอบอาหารพร้อมรับประทานและกระจายไปยังชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้จำนวนกว่า 500 ครัวเรือน ทั้งนี้ ซีพีแรม นำโดยนางสาวอาภาภรณ์ พรหมเชยธีระ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานจิตสาธารณะ บริษัท ซีพีแรม จำกัด ได้ส่งมอบอาหารพร้อมทาน เบเกอรี่ รวมถึงน้ำดื่มให้กับตัวแทนชุมชน พร้อมด้วยนายพิสุทธิ์อนุตตรอังกูล นายกเทศมนตรีตำบลท่าพระมาร่วมส่งมอบอาหารให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ดังกล่าวในครั้งนี้
ค่ะเพราะปกติน้ำท่วม ในภาคอีสานเนี่ยนะคะทางเราก็ทางซีพีแรมเนี่ยก็ได้ไปช่วยเหลือในจุดวิกฤตต่างๆในภาคอีสาน แต่บังเอิญว่าปีนี้ มาเกิดที่ตำบลท่าพระซึ่งอยู่หลังโรงงานเราเองนะคะ ซึ่งเราก็ไปเหมือนแทนความห่วงใยนะทางส่วนของประชาชนทางส่วนของพนักงานบางส่วนนะคะที่เราเข้าไปช่วยเหลือนะคะเราก็ นำผลิตภัณฑ์ของเรานะไปที่ center ของที่ ท่าพระเนี่ย ทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้าพนักงานเนี่ยของเราเนี่ยถ้าที่เกิด บ้านน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็จะมีที่พักให้กับพนักงานด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ประสานงานกับทางผู้ใหญ่ นะคะแล้วก็ท่านนายกพิสุทธิ์แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ในจำนวนท่านในโซนนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะซึ่งเราประสานงานกับหน่วยงานราชการนะคะซึ่งเข้าไปช่วยเหลือ น้องๆนะคะค่ะ ก็ประมาณร้อยกว่าคนค่ะ
มาดูแลด้านไหนบ้าง
ค่ะ ก็เรา ให้ทางด้านสวัสดิการน้องก็เอา ถุงห่วงใยไปนะคะแล้วก็มีที่พักพนักงานให้พักในที่ตัวโรงงานเองนะคะแล้วก็ในส่วนที่พักบางส่วนที่จัดหาให้ที่เราประสานงานไปค่ะ ก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะก็อยากให้ ขวัญและกำลังใจ ให้มีในส่วนของทุกคนนะคะไม่มีอะไรที่ทำลายพลังในใจของเราได้ถ้าของเราเข้มแข็งนะคะแล้วก็ ซีพีแรม ก็จะส่งกำลังใจให้กับ ผู้คนรอบข้างนะคะรวมถึงพนักงานของเราเองประชาชนชาวบ้านแล้วก็ stakeholder ของเราทั้งหมดค่ะ
ตอนนี้นะครับสถานการณ์น้ำของผมอยู่ในเขตพื้นที่รับน้ำก็คือที่ตำบลท่าพระต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยเรา มีจุดพีคที่น้ำสูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 11 เมตร 40 เมื่อ 4 วันที่แล้วนะครับผ่านมา 4 วัน ตอนนี้ปริมาณน้ำเนี่ยลดลงไป 47 เซนแล้วนะครับตอนนี้เหลือ 10 เมตร 93 เซน ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กำลังลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ว่าลดลงเนี่ยประมาณการคร่าวๆเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 10 เซน ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับแล้วก็เฝ้าระวังในเรื่องของพายุที่กำลังจะเข้ามาด้วยในเรื่องของไลออนล็อกแล้วก็พายุอีก 2 ลูกที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้ประกาศแจ้งเตือนว่าจะมีเข้ามาในช่วงวันที่ 11 จนถึงวันที่ 18 นี้นะครับก็ ด้วยความเป็นห่วงของภาคประชาชนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอพยพผู้คนออกมาหมดแล้วแล้วก็ในส่วนที่พักอาศัยเนี่ยเรามีการแจ้งเตือนในเรื่องของการเก็บของขนย้ายสิ่งของแล้วส่วนที่ได้รับผลกระทบก็คือมีการเยียวยาในเรื่องการแจกข้าวอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นให้กับผู้ประสบภัยก็จะมีจุดที่ให้ทางผู้ประสบภัยได้อยู่ของเราโดนไป4หมู่บ้านครับก็จะมีในจุดแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีวัดในเป็นที่ศูนย์กลางในการที่จะเป็นศูนย์พักคอยให้กับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบทางอุทกภัยเนี่ยได้เข้าไปอยู่อาศัยอยู่ในจุดนั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบริหารจัดการของเราเนี่ยเราก็จัดการในการพื้นที่ในเรื่องของการแจกถุงยังชีพด้วยแล้วก็มีส่วนของทางบริษัทซีพีแรมเนี่ยได้เข้ามาเติมเต็มในเรื่องของการแจกข้าวกล่องตามจุดต่างๆนะครับก็มาทุกวันแล้วก็ให้กำลังใจกัน